ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งด้านหลังผม มีจอนะครับ วันนี้มีจอมีหนังกลางแปลงมาลงประมาณสัก สิบกว่าจอนะครับ อยู่ที่หลังโตโยต้าอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ คุณผู้ชมครับเป็นงานนะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคมนะครับ วันนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินไปดูไปชมหนังแต่ละหน่วยนะครับว่า ของทางจังหวัดสุรินทร์เขาจัดชมรมเป็นหนังกลางแปลงเลยนะครับ วันนี้มาลงตั้งสิบกว่าจอเอาละครับอ่ะไปดูกันเลยครับ อ่ะหน่วยแรกนะครับ New Wave Sound Digital นะครับ New Wave Sound Digital ก็ สุดยอดทีเดียวครับ New Wave Sound Digital นะครับ หน่วยแรกเลยที่ผมเห็นวันนี้นะครับ เนี่ยมาดูกันนะครับ มาดูเครื่องฉายกันนะครับ New Wave Sound Digital นะครับ Movie ของสุรินทร์เขานะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องฉาย โอ้โห ดูเครื่องเสียงของเขานะครับ New Wave Sound สุรินทร์นะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดครับ New Wave Sound สุรินทร์ Movie นะครับ New Wave Sound Digital Movie นะครับของสุรินทร์นะครับ อ่าหน่วยที่สองยังไม่ได้กางจอนะครับ พี เค Movie นะครับ เอช ดี สุรินทร์นะครับ มาดูเครื่องเสียงนะครับทางด้านฝั่งนี้นะครับ นี่ครับเครื่องเสียงนะครับ ของหน่วย พี เค Movie เอช ดี สุรินทร์นะครับ โอ้ดูครับคุณผู้ชมครับเริ่มบรรเลงกันแล้วครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับวันนี้ นี่ครับ หลายจอกำลังเริ่มที่จะบรรเลงเสียงแล้วครับอ่ะมาดูนะครับ แอล ที Movie บัวเชษสุรินทร์นะครับ แอล ที Movie บัวเชษนะครับ อ่ะ ผลงานคุณภาพนะครับ พี พี ภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ พี พี ภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ นี่ครับ พี พี ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะมาไปดูหน่วยทางด้านโน้นกันนะครับ
ได้มีโอกาสนำ หน่วยหนังนะครับ มาลงแสดงให้ดูกัน
ปริญญาโดบี้
วันนี้ผมมี power amp มาให้ดูด้วยนะครับ เป็น power amp ของแบรนด์ผมเองนะฮะวันนี้ผมเปิดเองด้วย power amp ตัว เอฟ พี หมื่นสี่พัน แล้วก็พิเศษสุดคือตัวหนึ่งเนี่ยครับขับเสียงกลางแหลมนะฮะ ข้างหนึ่งแปดดอกครับ รวมเสียงแหลมด้วยครับ เป็นส่วนฝั่งเสียงกลางกับไอเสียงเซนเซอร์ที่อยู่หน้าหน้าจอนะฮะ เป็นใช้ จี เอ็กซ์ ห้าพัน ครับขับ center เราเดี๋ยวจะลองซาว ห้าจุดหนึ่ง ตัวหนัง ห้าจุดหนึ่ง ให้ฟังด้วยนะฮะ เพราะหลายหลายคนนะครับก็ถามกันเข้ามาว่า ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยไฟหนังกลางแปลงกันมันมี ห้าจุดหนึ่ง ไหม คือของเราใช้ ห้าจุดหนึ่ง จริงๆนะฮะ ก็คือไฟล์มันเป็นไฟล์ เอ็ม เค วี ครับ เป็นไฟล์ใหญ่ ตัวนี้จะมี track แยกให้เราออกมาเลือกเป็น ห้าจุดหนึ่ง ไทยได้ แล้วแต่เรื่องที่มีมาให้นะฮะ แล้วก็ surround ที่อยู่ด้านหลังนะครับเราใช้ Crown ขับกันลำโพงแจ็คนะฮะ มี ยี่สิบเอ็ด นิ้วอยู่ข้างล่างนะฮะ สี่ใบ แล้วก็ ส่วนข้างบนนี้เป็นดอก สิบแปด นิ้วนะครับ ไว้สี่ดอกราคา สองพัน กว่าบาท ครับลองมาฟังกันนะฮะ
ปริญญาดอลบี้นะครับอำเภอศรีขอรภูมิ
หัวไรไปนะ ฟ้าฟองมีแต่ สบาย เติบโตเป็นสาว
มาดูหน่วยต่อไปนะครับบิ๊กบิ๊กวันชัยภาพยนตร์สุรินทร์นะครับนี่ครับ
มือที่แม่เคยหอม
หน่วยต่อไปนะครับนิวอเนกอินเตอร์ภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ อ่ามาดูหน่วยต่อไปนะครับฉัตรทองสุรินทร์นะครับ ฉัตรทองสุรินทร์นะครับหน่วยต่อไปครับนี่ครับ อ่ามาดูหน่วยต่อไปครับจ่าโฮมซีเนม่าอำเภอสนม รัตนบุรีสุรินทร์นะครับจ่าโฮม นะครับนี่ครับจ่าโฮม ซีเนม่าอำเภอสนมสุรินทร์นะครับ โอ้โหดูสุดยอดครับใช้ยามาฮ่าเลยครับตัวนี้ครับ ใช้ mix ตัวใหญ่เลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับใช้ mix ตัวใหญ่เลยนะครับครับนั่นก็คือภาพรวมนะครับในงานภาพยนตร์กลางแปลง ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคมนะครับแต่ละหน่วยก็มาเต็มพิกัดแล้วครับคุณผู้ชมครับจ่าโฮมซีเนม่า อำเภอสนมนะครับแล้วก็รัตนบุรีสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินไปดูนะครับ ของงานในวันนี้นะครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับพาทุกท่านนะครับมาชมการประชันหนังกลางแปลงเหรอครับคุณผู้ชมครับ การประชันหนังกลางแปลงหรือว่าภาพยนตร์กลางแปลงนะครับอยู่ที่หลังศูนย์โตโยต้าสุรินทร์ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหวันนี้มากันหลายจอเลยครับเป็นสิบสิบจอเลยครับ ดูครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังทดสอบเสียงนะครับของปริญญาดอลบี้นะครับ เขาบอกว่าเขาจะฉายในระบบ ห้าจุดหนึ่ง เลยครับวันนี้ ปริญญาดอลบี้กำลังทดสอบเสียงอยู่นะครับตอนนี้ โน่นแหละครับ กำลังทดสอบเสียงกันอยู่นะครับ ไปดูกันใกล้ๆครับ
หินใหญ่คนที่ใช้เอเค
นี่ครับปริญญา Dolby นะครับ
บนพื้นแปดร้อยเมตร
กำลังทดสอบนะครับ ระบบ Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง ครับ ฉายในระบบ ห้าจุดหนึ่ง เลยครับ มาดูลำโพง ห้าจุดหนึ่ง นะครับ อยู่ตรงนี้
พ้นจุดอันตราย
นี่ครับ
เป้าหมายล่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมลำโพง ห้าจุดหนึ่ง จะอยู่ตรงนี้นะครับ sur
เร็วด้วย
surround นะครับ จะอยู่ตรงนี้ ลำโพง surround อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านโน้นก็จะมีลำโพง surround อีกตัวหนึ่งนะครับ
ระยะไกลเกิน
มาดูกันนะครับ
เรียกรวม
ลำโพง surround นะครับ จะอยู่ทางด้านนี้อีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
เราจะกลับละ
นี่ครับ นี่ครับ
นะ
นี่เป็นลำโพง surround อีกตัวหนึ่งนี่ครับ
ฮักเดนฮักเดน
นี่ครับปริญญาภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับ
นี่นอสตาวะ ศัตรูล่าถอย
ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็สุดยอดจริง
พร้อมอพยพแล้วเปลี่ยน
ๆ นะครับ
ราว ห้าจุดหนึ่งนะครับ
ปริญญา Movie Dolby Digital นะครับ
เป็นภาพยนตร์น้องใหม่จากอำเภอศรีขอรภูมินะครับ ใครสนใจลำโพง
ก็สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ
สนใจ power